มาสนุกกันเถอะ
ทำไมโบถึงมาอยู่ตรงนี้ได้น่ะเหรอ เฮ้อไม่รู้
เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์
ตั้งนะโมนั่นก็จริงๆ
เอ๊ะ เจ้าปลาน้อยหายไปไหนแล้วนะ
Battle of Talingchan ชุดคัดสรรเพื่อผู้เล่นเบียวๆทุกคน กล่อง booster เสริมพลังตูมตูม BT09 มิตรภาพ และสายฟ้า Pre-order ได้แล้วที่เว็บไซต์ Toylaxy ร้านการ์ดและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ พวกมึงแม่งเบียว จับอาวุธให้มั่น ยืนหยัดต่อสู้ไปกับ BT08 เพราะ Warrior is นักรบ และชุดการ์ดเพื่อผู้เล่นน่ารักทุกคน Community Collection 02 Pre-order ได้แล้วที่เว็บไซต์ Toylaxy และร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศ โชคดีเลยแก
สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับรอบ top 4
ครับผม
ของ Battle of Talingchan ในวันนี้นะฮะ
ครับผมอยู่กับงาน captain ทุบศาล Battle นะครับผมศึกชิงศาล ที่เรียกได้ว่าเจ้มจนสุด
ก็ขอขอบคุณทาง captain การ์ดที่เป็นเจ้าภาพในการจัด captain ทุบศาลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ๆผมต้องบอกว่าเป็นเกียรติให้กับทาง captain การ์ดมากๆเลยนะครับวันนี้อยู่กับพี่นุ๊กครับผม
ก็อยู่กับผมฮะ โดมสิบนมในวันนี้อีกแล้ว
ครับ ครับผม ครับผมเอาละครับต้องบอกเลยว่าแอบเห็น list มา น่าสนใจจัดๆนะครับ
ใช่ฮะ
และการที่มาถึงตรงนี้ได้บอกได้เลยว่าไม่ฟลุกนะครับ
ไม่ฟกไม่ฟก
ฝีมือสุด
เพราะว่าจริงๆเป็น deck ของทางคุณเกมลิเจนแซ
ๆครับ
เรียกได้ว่ามาโปรโมทร้าน มาโปรโมทร้านวันนี้
ได้เลย
ได้เลย เราพูดชื่อให้เต็มที่ถ้าคุณจะเอาชื่อกันนี้
ได้เรา ได้เลยเรายินดีครับผมต้องบอกว่า community การ์ดเรานี่ friendly สุดๆนะครับใช่ครับผมว่ามันเป็นด้วยความเป็นเราของเรานี่พูดในมุมของร้านการ์ดเลยนะ
ไปเรื่อยสุดๆครับผม
ร้านเปิดใหม่นี่เรา happy มากนะครับผมเพราะว่าเราจะได้มีผู้เล่นใหม่ๆผู้เล่นมีที่ที่ใกล้ขึ้น
<laughs> ใช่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 
สะดวกขึ้นในการเล่นมีกิจกรรมมากขึ้นนะครับผมก็จะดีกับ community ของพวกเราด้วย
เพราะว่าพอร้านเยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้คนได้ทดลองอะไรตรงเนี้ยมากขึ้นครับผมและเริ่มแล้วครับทางคุณเนเป็นคนเริ่มก่อนฮะ
ครับ ครับ
จั่วการ์ด2ใบ ทิ้ง2 gem ลงฮอนครับผม
ครับผม
มี มนุษย์ดัดแปลงฮะ แล้วทำไมกล้องมัน ไม่โฟกัสขนาดนี้วะเนี่ย เอาเป็นตัวของเจรนาย
ผู้เจริญนายครับผมสี่เจมนี่เรียกว่าอเนกประสงค์สุดๆนะครับ และไปเลยครับสี่เจม
และทิ้งเลยฮะโอ้โห เอาพญายักษ์ทศกัณฐ์มาฮะขออีกสักทีฮะ
โอ้ย อือแล้ว
โอเคโอ้ชันแล้ว ทิ้ง เมืองลกเอียงครับผม
ครับผมเอ้าลักษณะนี้มาอีกแล้ว พ่อหนุ่มนักเดินทาง
ใช่ฮะ
นะครับ ผมยังไม่ชัวร์ครับผมทิ้งหนึ่งใบครับแล้วก็
น่าจะเรื่องสงกรานต์กันก่อนฮะ
ครับนอนทดน้ำน้ำพุ่งขึ้นฟ้าไปเลย
นอนแผนร้องเอ
แอะ-1และลบ
เราลมโตครับ อันนี้เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อรอบท็อป8ฮะ
ใช่ครับผมการโดนล้มโต๊ะ
ครับ
turn แรกนี่ไม่ได้ว่ากลายเป็นสี่ใบอะไรก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ นึกสภาพถ้าเกิดเราเปิดมือแรกมาห้าใบแล้วเรา keep ห้าใบโดนนี้โกรธเหมือนกันนะ
น่ากลัวน่ากลัว
เอาละครับตอนนี้เหลือสี่ไปก่อนนะครับสำหรับทางเกมวิชั่นแซด
ผ่าน turn จั่วครับและ คิดหนักครับ
เออ
ขอใช้พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ฮะ
ครับทำอะไรได้พี่โดม
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่เป็นเลือกปฏิบัติครับคือเลือกที่จะเอาตัวเปรตขึ้นมือหรือเอาตีพ่อตีแม่ขึ้นมือ
ครับ อ่า
ใช่แล้วอันนี้เลือกจะเอาเปรตวันชัยรุ่นพ่อขึ้นมือฮะ
อ่าครับ
เป็นการ์ดแบบเพชรพระอุมา <laughs>
อย่างเท่นะจริงๆแล้วมันแบบ พอเป็น art แบบนี้นี่สุดๆไปเลยอ่ะแล้วครับผมเข้า turn ของทางคนเนจิกแล้ว
แล้ว เปิดให้ดูนะฮะว่าเล่นเปรตนะอันนี้คือการขู่อีกฝ่ายเลยนะครับว่า
นะ นะเป็ดนะ
เล่นจะตีไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
เปรตเนี่ยยิ่งเปิดเลือดยิ่งเก่งฮะ
ใช่ครับผมล้มโต๊ะไปอีกรอบ
ล้มโต๊ะอีกทีฮะ
ใช่ไหม
โอ้
เอาให้ด้วยครับ
กูเพิ่งเสิร์ช
เปิดโชว์ก็โดนครับ
เออ
สับใหม่ครับผม
สับใหม่ฮะแบบใหม่แบบสับฮะ
ใช่ครับผม
สับสนแล้วฮะตอนเนี้ย
หายไปหมดแล้วสิ่งที่เก็บไว้ เอาละครับแต่นี่จะ-1 -2แล้วตอนนี้ผ่านไปสอง turn ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ครับผมตีครับตีครับผม
หนึ่งเลือดครับผม แม่
อืม
มีมี่
แม่กับมิมิฮะ
หอม
โจหนึ่งครับผมโจแม่หนึ่งฮะ
ชัวแม่ก่อน ปึ๊บ
เปิดห้าครับต้องหาวันชัยแล้วฮะสองสามสี่ห้า
ห้า ไม่โดน
มีน้องนาวครับผมมีน้องนาวกับนักรบฮอนฮะ
ครับ
หยิบน้องนาวขึ้นมาครับผม
โอ้ ครับ ต้องบอกว่าในอันนี้สำหรับใครที่ไม่ตามตัวละครพวกนี้ไม่ทันเนี่ยดูการ์ตูน pasulol ในตอนนี้เรียกว่าได้
นิทานทำลายสมอง
มีมเยอะสุดๆครับผม
มี
กับโค้ดเด็ดที่บอกว่าทำอะไรลูก ถ้ามันจำเป็น
ทำพ่อเลยลูกตีพ่อเลย
ซีโมเลย อ่ะ
มาฮะ
เอาหายใจเข้าหนักๆเลยครับโดนล้มโต๊ะไปสองที เรียกได้ว่าร้านเละหมดแล้ว
ใช่ฮะ
<chuckles>
<laughs>
ครับเริ่มคำนวณเจ้มครับ
เพราะว่าต้องรีบเคลียร์ครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยบนบอร์ดเนี่ยมีกลุ่ม2ตัวถ้าเสียต้อง 2แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เปรตเนี่ยมันวิ่งได้ถึง10ฮะ
ใช่ครับผมพลังเขาเยอะครับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่มาครับ
โอ้ ไม่กลัวจริงฮะตอนนี้มาแล้วครับผม
พี่หน่วง
พี่หลงฮะ
เมจิก ดูมือตัวเองมี react หรือเปล่า
ลงมาครับทิ้งลงจากเสิร์ชครับ
ให้ไหม
ให้พอ
ให้ไหม และไม่ให้ครับผมอุบัติเหตุนะ
โอเคฮะอุบัติเหตุเรียบร้อยครับ
ส่งไป เฮ้ยอะไร อะไรขึ้น
เฮ้ยคนดึงกันว่าอุ๊ย
เกิดอะไรขึ้น
คิด อุบัติเหตุฮะอุบัติเหตุฮะและเอ้ย
และ ครับของแบบนี้ ของแบบนี้ เอาละ
คิดครับ
ก็บอกว่าชุดนี้เป็น best of one นะครับผม30 นาทีผู้เล่นจะมีเวลาไม่ได้เร่งขนาดที่ของเกม best three ในรอบก่อนหน้า
ใช่ ซึ่งต้องบอกว่า
ครับผม
Best of Three เนี่ยให้ปีละครั้งพอ
ใช่ใช่ครับผมเอาแล้วครับผมเปิดมาเป็นหมอมาแล้วครับผม
<laughs> หมอมาแล้วฮะ
ไม่ให้พี่นวงถูกทำร้ายไป
ขอหยิบยานหน่อยครับ
ครับผมนี้เทคจุติเกิดครับหยิบยานขึ้นมือ
สับหนึ่งทีฮะ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าตัวเปรตเนี่ยค่อนข้างเป็นเด็กทางสีแดง
ครับ อ่า
เอาหน่วงมาน่าจะไว้เคลียร์ ในสถานการณ์ยากแบบนี้จริง
ใช่ ใช่ครับผมตอนนี้พี่หน่วงเหลือพลังสองเนี่ย
ๆใช่
วนนอนทดไปสองตัว
โดนนอนทดไป
ครับผมและคิดแล้วครับ ใคร ใครจะต้องมาแถลงรอบนี้
ชี้ให้ครับ <laughs>
เลือกเป็น ทิ้งครับผมขอโคมกันเอารายการมาก่อน
นี่ครับขออุปการฮะ เหลือ3แล้วครับ
ก็ยัง หนักอยู่ดีครับ
ยังยากอยู่ยังยากอยู่ตีฮอนฮะ
และตีฮอนไปก่อนครับ ตัดสามัคคีไปจบเทิร์นได้ตัวหนึ่งมีอวตารในเมจิกโซนผ่านเทิร์น
อย่างน้อยได้เติมมือคืนฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เปิดเลือดไปก่อนไม่น่า
โอ้มีคนบัตมา
ไม่น่าเป็นไรฮะ
ถ้าคนบัตมาแบบนี้
พลวัตมาแบบ
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเทค
ทิ้ง ลงโอ้โหลงทุนยูเพชรฮะ
อุ๊ย ลักษณะนี้คนบัตน่าจะถนมเลือด
เรียกได้ว่าเอาจำนวน
ใช่เอาจำนวนเข้าว่า
เพราะว่าตอนนี้ต้องเคลียร์บ้านก่อน
ใช่ครับ เอาละครับ
และตอนนี้หน่วงเพราะว่า3เอาคนบัตตีฮะ
บี
ได้
ตี นัว
เอา
ในตัวประกันขึ้นมือ
คืนไป อุปการคอน6เอาไปหาเวลาทิ้งเล่นนะ
<chuckles> เอาละครับ และ โอ้ช่วงนี้นอนน้อยฮะ
เบอร์ตาเบอร์นิดหน่อยฮะตาเบอร์
ขออภัย ขออภัยขอให้ทั้งกล้องด้วย
ใช่ฮะ
นะครับผมโอ้
กล้องทำงานหนักนิดหน่อยฮะช่วงนี้
นวดตากันกลับมาชัดแล้ว คุณจิก บอร์ดนำนะครับกุมขมับ เอายังไง
ใช่ฮะเพราะว่ากลัวเลือดฝั่งของคุณ Legion Z มากฮะและจั่วสองครับได้ไหมฮะได้ครับจั่วหนึ่งจั่วสอง
ใช่ครับ มาแล้ว
แต่เหมือนว่าไอ้พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ถ้าอยู่ในสถานะสาหัสฮะจะทำสองเทคเลย
ครับ อุ้ยหนักกว่าเดิมมาแล้วครับมาแล้วครับเป็นมาใช้ครับ
และเปรตมันใช้รุ่นพ่อฮะ ทำอะไรไหมฮะเปิดเลือดครับจะจั่วหนึ่งโอ้ยเปิดเป็นคอร์สครับและทำการชาวปัญญาลิงฮะ
ครับไม่ให้ครับ
มาให้ครับผม แล้วตอนนี้ใบทั้งเทคฮะ power กลับมาเหลือศูนย์ครับเพราะว่ามีทดน้ำด้วย
ครับ อ่า
อืม
ชาวปัญญาลิง
ชิงปัญญาเราฮะ
<laughs>
จริงๆชาวปัญญาลิงเป็นชื่อการ์ดมาจากอีกการ์ดหนึ่ง
เข้าใจได้ครับ
พูดไม่ได้แต่นั่นแหละฮะ
ใช่ครับ
คือดันหวดแล้วมันได้พอดีก็เลยอยากทำ
เออ ชอบชอบชิงปัญญาเราชอบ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 เอาละครับกลายเป็นว่าคนเป็นคนไม่มีความด้อยความสามารถไปแล้ว
โอ้ยตายแล้วไม่มีเทคแล้ว
หนึ่งนี้เปิดเลื่อนมา อันนี้ถามว่าพี่โดม
ครับผม
เลือดที่เปิดมาเนี่ยเทคเชิญหน้าทำงานไหมอะ
ไม่ทำงานแล้วครับ
อ๋อเพราะว่ามันจะทำงานใน main phase ถัดไปซึ่งถัดไปมันเป็นของฝั่งตรงข้าม
ใช่
ไม่ได้จั่ว
ถือว่ากดใช้ไปแล้ว
ไอ้เอาละครับ
ผ่านเลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้แห่
คุณเอ็มลีเจียนแซดนี่พูดได้คำเดียวว่าเปรต
แต่ power กลับมาเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่แล้วฮะ
ครับ โอ้โห สี่
ตีครับผม
งัดเลย
มันจะเหลือสามฮะเพราะว่ามีกลุ่ม
อ่า
เช็คกลุ่มครับ เพราะถ้าติดอูดมา
เอาละครับ วัดครับ
ตาเบอร์ฮะ
วัดครับ คุณเนจิ เอายังไง
คิดฮะ
หน้าเขาโลกแล้ว เรามีสามที
แล้วปล่อยแล้วครับ
เอ้ย ปล่อยครับผม เข้า turn คุณเกมลีเจียนแซดมา
ใช้ชูฮะ
ครับ
เปิดสองเลือดครับผม
เฮ้ย
แล้วก็เข้าสู่สถานะสาหัสแล้วฮะไม่ได้ปิดแล้ว
ครับ
และใช้เลือกจนครับ
ได้สองอันนะ
อื้อหือสองที่ฮะ
เอ้ย ผมเรียกได้ว่านี่แหละครับจังหวะเอาคืน
จังหวะเอาคืนของเปรตจะมาอยู่ในช่วงเลือดสี่เลือดห้านี่แหละฮะ
ใช่ครับ แล้วได้เปิดชาวมันไอตัวชาวปัญญาลิงไปแล้วอะ ไม่มีอะไรกันแล้วด้วย
ไม่มีอะไรกันแล้วฮะ จังหวะนี้ครับ <coughs>
เลือก เลือกหลุมก่อน
ก็คือน่าจะเป็นไปได้คือจะเอาตัวเปรตกับเจมมาพร้อมกัน
น่าเนี่ยครับได้เจมมาครับจากหลุม และนี่เลยเมียใครสักคน
อืม เอาน้องส้มมาฮะน้องส้มก็คือเป็นตัวที่บอกว่าถ้าเราทิ้งให้เปรตเปรตตัวนั้นจะ
โอ้ ครับ
ป้องกันความสามารถจากฝ่ายได้
เฮ้ย ป้องกันความสามารถจากอีกฝ่ายครับผมพลังไม่ลดลบ
ไม่แน่ใจฮะต้องเปิดดูฮะแต่
เอาละครับ
เป็นเจมให้เปรตแล้วได้เทคฮะ
โอเคครับผม เอาละครับอะไรไม่รู้แหละแต่มือใหญ่มากและ
<laughs> ใช่ครับ
ฟาดเข้าใส่พลพัฒน์ครับ
ตอนนี้
ไป
power เป็น10ครับ
เอาละครับ
โอ้ยใหญ่อะไรขนาดเอ้ยเหลือ 9ฮะโทษที
มาแล้ว เฮ้ย
โอ
เอา
้
มงครับ
หมกตายนี่
เกิดการมงฮะ
หมกตายดิ
เอาละครับแมงปอ
โอ้ย
กลับมา
พอกลับมาแล้วฮะ
กลายเป็นหุ่นยนต์
ตีครับผม
ตีครับผมและใช้ความสามารถใส่เปรตไปเลย้
โอ ยไม่มีของกันฮะ
ตีและยอมเลยครับผม
โอ้ ยอมเลยฮะ ยอมเลยฮะ
ทำอะไรไม่ได้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ถือตัวอุบัติเหตุไปเนี่ยปาไปก็แตกอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดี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 
ครับผม
เรียกได้ว่า ตัวเด็กของทาง เกมดิจิทัลน่าสนใจมาก
ใช่ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาเลือกใช้ท่าแบบนี้ได้เนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะยืนตัวใหญ่แล้วปราบมานักต่อนักแล้ว
เรียกได้ว่า ถูกต้องถูกต้อง
กับเด็กฝั่งตรงข้ามที่เป็นแบบนี้นะครับ
ใช่
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้ได้เห็น deck สนุกๆขอบคุณมากๆจริงๆ
ใช่
ขอบคุณทั้งคุณ Naejitc แล้วก็คุณเกมดิเจนแซดแล้วก็
ได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ครับ
ทางตัวของ Battle of Talingchan ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามทางกัปตันการ์ดกันด้วย
อืมขอบคุณมากครับผมทีนี้ครับก็เดี๋ยวจะส่งคอนเทนต์ Battle of Talingchan ออกมาให้เรื่อยๆ
ขอบคุณมาก
เรา บอกได้เลยว่าการสนุกจริงนะครับผมพี่นุกเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่นุกเริ่มสุภาพน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆงงเหมือนกันครับผมแต่การสนุกมาก
ๆ <laughs> ได้เลยครับผม
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในรอบ final ครับ
ครับ
สำหรับคลิปในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ